พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ทุกคนมีหน้าที่ของตน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันนะครับเราจะมาศึกษาในพระธรรมกันดารวิถีบทที่4กันนะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะเปิดพระคริสตธรรมคัมภีร์เอาไว้นะครับเตรียมเอาไว้แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับผมขณะที่ผมอ่านนะครับจะได้ช่วยกัน จับใจความและจะได้รู้ว่าพระเจ้ากำลังตรัสอะไรและในพระคัมภีร์ตอนนั้นๆมีอะไรที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นพรสำหรับชีวิตส่วนตัวของเราไปด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องฟังอย่างเดียวนะครับสำหรับท่านที่สะดวกก็เตรียมเปิดพระคริสตธรรมคัมภีร์เอาไว้อ่านไปพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับบทเตรียมจิตใจในวันนี้นะครับ หนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันได้เขียนว่า ธรรมบัญญัติของพระยาเวดีพร้อมและฟื้นฟูชีวิต พระโอวาทของพระยาเวนั้นแน่นอนทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา จากพระธรรมสดุดีบทที่19ข้อ7นะครับ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่จะทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้ที่เราได้อ่านไปนั้นเป็นจริงในชีวิตของเราให้ได้นะครับเพื่อว่าพระดำรัสของพระเจ้าที่ตรัสมายังเรานั้นจะสามารถช่วยให้คนที่มีความรู้น้อยได้รับปัญญาปัญญาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าได้รับความเข้าใจเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านชีวิตของเราที่ติดสนิทอยู่กับพระบัญญัติและพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อ 28 มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ วงวานโคห้า พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า จงทำสัมมโนครัววงวานโคฮาตจากเผ่าพันธุ์เลวีตามตระกูลและตามสกุล ตั้งแต่คนที่มีอายุ30ปีขึ้นไปจนถึง50ปี คือทุกคนที่ทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ นี่เป็นงานที่วงวานโคฮาตทำในเต็นท์นัดพบซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งบริสุทธิ์ที่สุด คือเมื่อจะเคลื่อนย้ายค่าย ให้อาโรนและลูกๆของเขาเข้าไปข้างในและปลดม่านกำบังออกแล้วนำมาคลุมหีบแห่งสักขีพยานไว้ จากนั้นเอาหนังอย่างดีคลุมและเอาผ้าสีฟ้าล้วนปูบนนั้น พร้อมทั้งสอดคานหามให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าปูลงบนโต๊ะขนมปังเฉพาะพระพักตร์แล้ววางจานชามเล็กอ่างและคนโท รินเครื่องดื่มบูชาลงบนนั้น ทั้งขนมปังตั้งถวายเนืองนิดก็ให้วางอยู่บนนั้นด้วย แล้วเอาผ้าสีแดงปูทับ และเอาหนังอย่างดีคลุมบนนั้นอีกทีหนึ่ง พร้อมทั้งสอดคานหาม ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าคลุมคันประทีปที่ใช้ส่องแสงตะเกียง ตะไคร้ตัดไส้ตะเกียงถาดและภาชนะใส่น้ำมันเติมตะเกียงทุกชิ้นที่ใช้กับคันประทีปและเอาหนังอย่างดีห่อคันประทีปและชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วใส่ไว้บนโครงหาม ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าปูบนแท่นบูชาทองคำ แล้วเอาหนังอย่างดีคลุมทับไว้พร้อมทั้งสอดคานหาม และให้พวกเขาเอาภาชนะทั้งหมดสำหรับการปรนนิบัติที่ใช้อยู่ในสถานนมัสการ ไปวางบนผ้าสีฟ้าและคลุมด้วยหนังอย่างดีแล้วใส่ไว้บนโครงหาม ทั้งให้พวกเขาเอาขี้เถ้าออกจากแท่นบูชา แล้วเอาผ้าสีม่วงปูบนแท่นนั้น และให้เอาภาชนะทั้งหมดของแท่นที่พวกเขาใช้ในการปรนนิบัตินั้นซึ่งมีกระถางไฟ ส้อมพลั่ว อ่างและภาชนะทั้งหมดของแท่นวางไว้บนแท่น แล้วเอาหนังอย่างดีคลุมพร้อมทั้งสอดคานหาม ในการเคลื่อนย้ายค่าย ให้อาโรนและบุตรชายคลุมสถานนมัสการและเครื่องใช้ทุกอย่างของสถานนมัสการให้เสร็จก่อน หลังจากนั้น วงวานโคฮาตจึงเข้ามาหาม แต่ไม่ให้พวกเขาแตะต้องของบริสุทธิ์เพื่อจะไม่ต้องตาย สิ่งเหล่านี้เป็นของเต็นท์นัดพบที่วงวานของโคฮาตจะต้องหาม เอเลอาซาบุตรชายของปุโรหิตอาโรน จะต้องดูแลน้ำมันสำหรับจุดตะเกียงเครื่องหอมเครื่องธัญบูชาเนืองนิดและน้ำมันเจิม รวมทั้งดูแลพลับพลาทั้งหมด กับทุกสิ่งในนั้นคือสถานนมัสการและเครื่องใช้ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า อย่าทำให้เผ่าพันธุ์ตระกูลของโคฮาตถูกทำลายไปจากคนเลวี แต่จงทำเช่นนี้ต่อพวกเขาเพื่อให้พวกเขามีชีวิตอยู่และไม่ต้องตาย คือในขณะที่เขาทั้งหลายเข้าใกล้ของบริสุทธิ์ที่สุด ให้อาโรนและลูกๆของอาโรนเข้าไปด้วย และตั้งพวกเขาแต่ละคนไว้ตามหน้าที่และความรับผิดชอบของเขา แต่ห้ามตระกูลโคฮาตเข้าไปมองของบริสุทธิ์แม้แต่แวบเดียวเพื่อว่าพวกเขาจะไม่ต้องตายฟรี วงวานเกอร์โชนและเมรารี พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงทำสัมมโนครัว วงวานเกอร์โชนตามสกุลและตามตระกูลของเขาด้วย เจ้าจงนับคนที่มีอายุตั้งแต่30 ปีขึ้นไปจนถึง50 ปี คือทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ นี่เป็นงานของตระกูลเกอร์โชนทั้งงานปรนนิบัติและงานขนย้าย ให้เขาทั้งหลายขนม่านของพลับพลาและขนเต็นท์นัดพบพร้อมกับผ้าคลุมและหนังอย่างดีที่คลุมอยู่ข้างบนและขนผ้าม่านสำหรับบังประตูเต็นท์นัดพบ ม่านบังลานบังตาของทางเข้าประตูลานซึ่งอยู่รอบพลับพลาและแท่นบูชาเชือกโยงและเครื่องใช้ทั้งหมดสำหรับการปรนนิบัติ ให้พวกเขาทำงานทุกอย่างที่ต้องทำให้อาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาบัญชาวงวานเกอร์โชนเกี่ยวกับทุกสิ่งที่ต้องขนและงานทุกอย่างที่ต้องทำ และเจ้าจะต้องกำหนดทุกสิ่งที่ต้องหามให้เป็นงานของพวกเขา นี่เป็นงานของตระกูลแห่งวงวานเกอร์โชนในเต็นท์นัดพบภายใต้อิธามาบุตรชายของปุโรหิตอาโรน จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อ 28 คุณผู้ฟังครับเนื้อหาส่วนที่เป็นการจัดระเบียบของหนังสือกันดารวิถีก็ดำเนินต่อไปนะครับ พระเจ้าทรงสั่งให้มีการจัดระเบียบชนชาติอิสราเอลผ่านทางโมเสสสำหรับการเดินทางที่จะมีขึ้นต่อไป ในบทที่ 4 นั้นแต่ละครอบครัวทั้งสามของเลวีได้รับมอบหมายหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงในการขนย้ายพลับพลานะครับ ในบทนี้นะครับได้แบ่งย่อยออกเป็น4ตอนด้วยกันนะครับตอนที่1เป็นเรื่องงานปรนนิบัติของคนโคฮาตอยู่ในช่วงข้อ1ถึงข้อ3ตอนที่2เป็นหน้าที่ต่างๆของคนโคฮาตอยู่ในช่วงระหว่างข้อ4ถึงข้อ20และตอนที่3เป็นหน้าที่ต่างๆของคนเกอร์โชนและคนเมรารีในข้อที่21ถึงข้อ33และตอนที่4นะครับจำนวนคนเลวีที่พร้อมสำหรับงานปรนนิบัติอยู่ในข้อที่34ถึงข้อ49นะครับ โมเสสได้ถูกกำชับให้นับคนที่เป็นลูกหลานของโคฮาตนะครับเขาจะต้องนับจำนวนผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่20 ปีถึง50 ปีขึ้นไปนะครับ เมื่อพระเจ้าได้ทรงส่งสัญญาณให้มีการเคลื่อนย้ายค่ายก็จะเป็นหน้าที่ของโคฮาตเพื่อที่จะมาจัดเตรียมเครื่องเรือนบริสุทธิ์ของพระพลาให้พร้อมสำหรับการขนย้ายนะครับ นั่นคือเมื่อถึงเวลาที่จะต้องถอดชิ้นส่วนของพระพลาสำหรับการเคลื่อนย้าย อาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขาจะต้องมาเอาม่านลงคลุมหีบพระโอวาทไว้ จากนั้นพวกเขาจะคลุมด้วยหนังของแบดเจอร์ที่เตรียมไว้แล้วเป็นพิเศษสำหรับการนั้นโดยเฉพาะ ผ้าสีฟ้าจะถูกวางลงข้างบนอีกทีหนึ่งจากนั้นไม้คานหามของหีบนั้นก็จะถูกสอดเข้าไปสำหรับการขนย้าย ในลักษณะที่คล้ายๆกันอาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขาจะต้องคลุมโต๊ะวางขนมปังหน้าพระพักตร์ด้วยผ้าสีฟ้าผืนหนึ่งที่รวมอยู่ด้วยก็คือเครื่องใช้ทั้งหมดและแม้แต่ขนมปังที่ตั้งอยู่เสมอนั้น นั่นคือขนมปังหน้าพระที่นั่งหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า พอเสร็จแล้วก็จะต้องวางผ้าสีแดงเข้มอีกผืนหนึ่งไว้บนนั้นและวางหนังของแบดเจอร์ทับอีกทีหนึ่ง จากนั้นไม้คานหามสำหรับการขนย้ายจะต้องถูกสอดเข้าไปในโต๊ะวางขนมปังหน้าพระพักตร์นะครับ ในลักษณะคล้ายๆกัน คันประทีปทองคำก็ถูกห่อไว้ในผ้าสีฟ้าผืนหนึ่งพร้อมกับเครื่องใช้ต่างๆของมัน จากนั้นจะถูกห่อในหนังของแบดเจอร์และใส่ไว้บนแคร่หามสำหรับการขนย้าย เช่นเดียวกันนะครับแท่นทองคำสำหรับเผาเครื่องหอมก็ถูกห่อในผ้าสีฟ้าผืนหนึ่ง จากนั้นก็คลุมด้วยหนังของแบดเจอร์เสร็จแล้วไม้คานหามก็ถูกสอดเข้าไปสำหรับการขนย้าย บรรดาเครื่องใช้สำหรับปรนนิบัติอื่นๆที่เหลือทั้งหมด นั่นคือภาชนะบริสุทธิ์ต่างๆและอาจจะรวมถึงเครื่องยศของบรรดาปุโรหิตด้วยนั้น ต่างก็ถูกห่อไว้ในผ้าสีฟ้าคลุมด้วยหนังของแบดเจอร์ จากนั้นก็ใส่ไว้บนแคร่หามสำหรับการขนย้าย แคร่หามที่ว่านี้นะครับจะถูกแบกขึ้นบนบ่าของคนเลวี2 คน หนังของแบดเจอร์ที่ถูกกล่าวถึงบ่อยๆนี้ มันคือหนังสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตัวแบดเจอร์ที่อเมริกาเหนือแบบที่เราคิดในปัจจุบันนี้นะครับแต่เป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน แม้แต่ขี้เถ้าของแท่นบูชาที่หุ้มด้วยทองเหลืองก็จะถูกนำไปทิ้งอย่างเหมาะสมเมื่อถึงเวลาต้องย้าย จากนั้นผ้าสีม่วงผืนหนึ่งก็ถูกวางบนแท่นนั้น เครื่องใช้ต่างๆที่ใช้สำหรับการถวายเครื่องสัตวบูชาที่แท่นนั้นก็ถูกวางบนผ้านั้นอีกที พอเสร็จแล้วก็คลุมสิ่งเหล่านี้ด้วยหนังของแบดเจอร์ ไม้คานหามของมันก็ถูกสอดเข้าไปในห่วงเพื่อเตรียมให้พร้อมสำหรับการขนย้ายนะครับ พออาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขาทำการคลุมเครื่องเรือนและเครื่องใช้บริสุทธิ์เหล่านี้ของพระพลาเสร็จแล้ว บุตรชายทั้งหลายของโคฮาตก็จะต้องเข้ามาหามสิ่งเหล่านี้ ซึ่งสิ่งที่กำหนดไว้ก็คือคนเลวีไม่สามารถแตะต้องสิ่งบริสุทธิ์เหล่านี้ได้โดยตรง มิฉะนั้นพระเจ้าจะทรงประหารพวกเขาเสีย ดังนั้นหน้าที่รับผิดชอบของคนโคฮาตก็คือ การแบกหามเครื่องเรือนบริสุทธิ์เมื่อค่ายออกยกเดินต่อไปนะครับ องค์ประกอบที่บริสุทธิ์จริงๆของพลับพลานั้นก็คือ น้ำมันสำหรับตะเกียงเครื่องหอมเครื่องธัญบูชาประจำวันและน้ำมันเจิม จะต้องถูกดูแลโดยเอเลอาซา โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาที่ต้องย้าย นอกจากนี้เอเลอาซาก็ได้รับหน้าที่ให้ดูแลบรรดาเครื่องเรือนและเครื่องใช้ต่างๆที่บริสุทธิ์ของพลับพลาด้วยนะครับ คนโคฮาตจะต้องไม่เข้าไปในพลับพลาขณะที่อาโรนและบุตรชายทั้งหลายของเขากำลังเก็บข้าวของศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นอยู่ และพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้แม้แต่จะดูเครื่องเรือนบริสุทธิ์โดยเฉพาะหีบแห่งพันธสัญญา อย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่าหน้าที่ต่างๆของพวกเขาที่เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นและมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเผลอเห็นของศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจึงไม่ต้องถูกตัดออกกรณีที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาจะต้องจัดระเบียบตัวเองให้ดีเพื่อจะไม่เกิดการสับสนหรือความผิดพลาดอันจะทำให้เกิดการเผลอไปแตะต้องของบริสุทธิ์เหล่านั้นเข้านะครับ จากนั้นพระวจนะธรรมของพระเจ้าก็เปลี่ยนไปที่เรื่องราวของบุตรชายทั้งหลายของเกอร์โชนนะครับเขาเป็นบุตรคนโตสุดของเลวีพวกเขาจะต้องถูกนับคือคนที่มีอายุตั้งแต่30ปีถึง50ปีพวกเขาได้รับมอบหมายให้แบกหามม่านต่างๆของพลับพลา นี่ก็รวมถึงหนังของแบดเจอร์ที่มีน้ำหนักมากซึ่งใช้คลุมพลับพลา ม่านทางเข้าสำหรับพลับพลาเองและประตูลาน นอกจากนี้พวกเขายังมีหน้าที่แบกม่านซึ่งประกอบเป็นลานชั้นนอกของพลับพลาพร้อมกับเชือกโยงทั้งหมดที่ต้องใช้ด้วย อิธามาบุตรชายคนเล็กสุดของอาโรนได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลคนเกอร์โชนและส่วนของพวกเขาในการถอดชิ้นส่วนแบกหามและประกอบชิ้นส่วนของพลับพลาขึ้นมาใหม่นะครับ คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า สำหรับที่ทำงานส่วนใหญ่ การกำหนดภาระงานไว้อย่างชัดเจนทำให้ทุกคนรู้ว่าใครจะต้องทำอะไร การคิดแค่ว่าไม่มีก็ได้เดี๋ยวมันก็ดีเองคงไม่เพียงพอแน่ๆเราได้เห็นความใส่ใจในเรื่องนี้เมื่อชาวอิสราเอลเริ่มต้นออกเดินทางต่อทุกคนก็จะมีหน้าที่ ปุโรหิตมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นพิเศษในการเก็บเต็นท์นัดพบ โดยต้องถอดม่านกำบังออกห่อจานชามและคลุมแท่นบูชาสีทอง ชาวโคฮาตถือหีบพันธสัญญาและเครื่องใช้บริสุทธิ์ซึ่งงานนี้มาพร้อมกับคำเตือนคือ หากเขาสัมผัสสิ่งของของพระเจ้าอย่างไม่ระมัดระวังจะนำมาซึ่งการพิพากษาในทันที ชาวเกอร์โชนมีหน้าที่รับผิดชอบของตนเองพวกเขาจะต้องขนของด้านนอกพลับพลาโดยใช้วัว แล้วชาวอิสราเอลที่เหลือจะมีหน้าที่อะไร พวกเขาส่วนใหญ่รับใช้ในกองทัพเพื่อโจมตีและป้องกันนั่นเองนะครับ พระธรรมตอนนี้เป็นเครื่องเตือนใจได้อย่างชัดเจนถึงหลักการในพระคัมภีร์นั่นก็คือทุกคนล้วนมีบทบาทในการรับใช้พระเจ้า แม้ว่าพระองค์จะทรงใช้อำนาจอธิปไตยดำเนินการตามแผนการของพระองค์ แต่ทุกคนมีหน้าที่โดยแต่ละคนต้องร่วมมือกันกับผู้อื่นเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายสุดท้าย อวัยวะทุกส่วนในพระกายของพระคริสต์ต่างก็ได้รับของประทานอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อประโยชน์ร่วมกัน ทั้งการรับใช้การนำการสอนการอธิษฐานและเรื่องอื่นๆและเมื่อเราใช้ของประทานเหล่านี้เราในฐานะประชากรผู้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก็จะร่วมกันเดินหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางคือบ้านบนสวรรค์ของเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้จะช่วยทำให้เราได้รู้ว่าเรามีของประทานอะไรและจะได้รู้จักใช้ของประทานที่เราได้รับนั้นอย่างเหมาะสมเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเพื่อที่จะเป็นพรสำหรับประชากรของพระเจ้าและสำหรับตัวเราเองนะครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ค่ำคืนแสนมืดผ่านมา ท้องนภาไร้เดือนดาวช้างอับแสง เมฆหมอกมืดมนหยาดฝนพลำพลำสัมภาอยู่แกล้ง สาบาดผิวพลึกอุ่นเอ็น ดูดชานเหมือนคนสิ้นหวัง ทุกประดังเหมือนนกไร้รังโอเวน เพียงเศษเศษโคนเปรียบเหมือนเรือเด่นเพราะเป็นทาสบาปเช่นถูกสาปให้ตรมหรือทาง แต่แล้วพบผู้เมตตาฉันควรรักเธอทุนสุดดวงใจ โอ้พระคิดผู้ไทยชีวิตให้ความเป็นไทยชีพสดใสรำยอง ตะวันสีทองส่องมา ท้องนภาสีดำพันคลายหมุนมอง งามสง่าองค์เมื่อฟ้าสีทองฉันปองใจไฟ ซ่อนอยู่ในหทัยพระองค์ แต่แล้วพบผู้เมตตาฉันควรรักเธอทุนสู่ดวงใจ โอ้พระคิดผู้ไทยชีวิตให้ความเป็นไทยชีพสดใสรำยอง ตะวันสีทองส่องมา ท้องนภาสีดำพันคลายหมุนมอง งามสง่าองค์เมื่อฟ้าสีทองฉันปองใจไฟ ซ่อนอยู่ในหทัยพระองค์ แต่แล้วพบผู้เมตตาฉันควรรักเธอทุนสู่ดวงใจ โอ้พระคิดผู้ไทยชีวิตให้ความเป็นไทยชีพสดใสรำยอง ตะวันสีทองส่องมา ท้องนภาสีดำพันคลายหมุนมอง งามสง่าองค์เมื่อฟ้าสีทองฉันปองใจไฟ ซ่อนอยู่ในหทัยพระองค์